ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ผม แล้วก็ทีมงานเทวาพาธรรม ก็กำลัง <laughs> ทำที่พัก ไว้เวลามาสวนก็จะได้มาพักกัน ครับผม ก็มี อ่าสองนายช่างใหญ่นะครับ ก็คือ ช่างวากับช่างวาย <laughs> กำลังทำที่พักกันอยู่ ครับผม วันนี้ก็ เดี๋ยวตอนวันตอนบ่ายก็เดี๋ยวจะไปขนต้นมันกันอีกเหมือนเดิมครับผม ก็เลยพาเดินมาชมสวนของเราสักหน่อยครับผม สวนที่ผมปลูกไว้ก็นี่มีมะขามเทศ กำลังเริ่มปลูกแล้วกล้วย มะขามเทศก็กำลังแตกยอดดีอยู่ครับผมเนี่ยมะขามเทศ แล้วก็ข้าวโพด นี่ฮะกะเพรา ได้กินแน่ๆเอาอะไรมาโรยมันก็ได้กินครับผมเนี่ยกะเพรา แมงลัก แล้วก็วันก่อนเอาสะระแหน่มาโรยอยู่ครับ แล้วก็มี ข้าวโพด มีทั้งข้าวโพดหวานแล้วก็ ข้าวโพดเหลือง ครับ อันนี้ไม่ได้ฉีดยานะครับผมผม ปล่อยแบบธรรมชาติ สำหรับข้าวโพดก็รู้สึกว่าหนอนจะมาเจาะกินพอสมควรอยู่ พาท่านลุยข้าวโพดหน่อย ครับเพราะว่าเรา <coughs> ไม่ได้ ฉีดยาอะไรเลยเป็นแนวเกษตรอินทรีย์ครับตัวนี้ ครับ ที่ที่ผมไม่ฉีดยาก็หนึ่งก็คือผมปลูกผัก ไว้กินเองครับผม ข้าวโพดนี่ข้าวโพดหวานนะครับเนี่ยต้นสีม่วงๆเนี่ย ข้าวโพดข้าวเหนียว ครับ นะ แล้วก็โซนนี้ผมปลูกมะเขือเอาไว้กินเอง เป็นมะเขือปลอดสารพิษปลูกแซมในในในร่องที่ผมปลูกอ้อยครับผม อ้อยเนี่ย พามาดูต้นเล็กๆก็ได้กินนะครับเนี่ยนี่ ต้นเล็กนิดเดียวเนี่ยก็มี สี่ห้าลูกแล้วครับผม เป็นมะเขือม่วงครับมะเขือจิ้มน้ำพริก อร่อยมากเลยครับแล้วก็ไม่มีสารพิษ สามารถเด็ดแล้วกินได้เลยครับ มีทุกต้นครับเนี่ยกำลังติดลูก บอกเลยว่ากำลังติดลูกกันทุกต้นเลย ครับต้นเล็กๆแต่ว่า ลูกดกดีครับผม สำหรับมะเขือม่วง ไอ้ที่ต้นเล็กไม่ใช่อะไรนะครับคือผมเพาะไว้แล้วก็มัวแต่ไปเกี่ยวข้าว ปรากฏว่าพอมาอีกทีอ้าว ก้าของ ต้นมะเขือเนี่ยล่อไปเดือนกว่าแล้วจะสองเดือนแล้วฮะ ทีนี้พอเอามา พอเอามาเสียบเอ่อพอเอามาปลูกมันก็เหมือนกับว่าอายุเยอะแล้ว แต่พอเสียบปุ๊บไม่นานก็ออกลูกเลยเป็นซะอย่างนั้นครับผม ก็เลยทำให้ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ มีลูกก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินไป เนี่ยเห็นไหม มีลูกทุกต้นเลยเนี่ยต้นเล็กๆก็มี ผมเก็บไป รอบก่อนก็เก็บไปให้ป้าลำดวนแกขาย เพราะว่าป้าแกขายถูกผมก็เลยเอาไปขายให้ป้า <laughs> ทำให้ผมถึงขายถูก เพราะว่าป้าแกขายถูกไง ผมก็เลยให้คนที่ขายถูกเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปครับผม เพราะว่าเนี่ยยิ่งเป็นผักปลอดสารพิษราคาก็จะแพงอยู่แต่ว่าเราเลือก เลือกคนที่เขาขายถูกอ่ะเพราะว่าคนอื่นจะได้ได้กินด้วย อย่างน้อยๆคนที่มาซื้อกับข้าวป้า สิบยี่สิบคนก็เออได้กินมะเขือเราแล้ว ครับผม นี่ มีทุกต้นเลยครับ กำลังออกลูกดกกัน เป็นมะเขือปลอดสารพิษ ครับโอ้ตัวนี้มีลูกแก่ด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ทำพันธุ์ อันนี้วิธีเกตสังเกตง่ายๆนะครับก็คือถ้าเขายังอ่อนอยู่สีก็จะเป็นสีม่วงเข้มครับแต่ถ้าเขาเริ่มแก่สีม่วงก็จะเริ่มจางไปอันนั้นก็ไม่ควรเก็บไปกินถ้าจางมากๆก็ปล่อยให้แก่ไปเลยครับอันนี้วิธีสังเกตของอมะเขือม่วงนะครับ เพราะว่าบางทีบางท่านไม่รู้ว่าเอ๊ะมันอ่อนหรือแก่อะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าสีม่วงเข้มก็คืออ่อนครับผมแต่ถ้าสีม่วงจางๆอันนั้นแสดงว่าเขาเริ่มจะแก่แล้วครับก็ไม่ควรจะเก็บ แต่ถ้า เริ่มเป็นสีเหลืองๆแล้วก็อันนั้นคือเริ่มแก่แล้วครับผมเนี่ยต้นเล็กๆแต่ก็มีผลผลิตให้ ทุกต้นเลย ก็อยู่บริเวณนี้ผมก็ปลูกไว้ประมาณสัก ประมาณสองร้อยต้นอ่ะได้อยู่ ครับ ก็น้ำผมก็ลดแบบ ท่วม ท่วมเลยนะครับก็คือลาดมาในร่องท่วมไปข้างนึงก็หยุดไปเป็นเดือนครับผมไม่ได้มาลดทุกวัน เพราะว่าน้ำเราก็มีอยู่ตลอดครับตรงเนี้ย มะเขือม่วง ครับ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือพวงนะฮะถ้าดูลักษณะไม่ผิดเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ออกลูก แต่น่าจะเป็นมะเขือพวงแล้วเพราะว่าเนี่ยอย่างผมดมที่ใบมัน ใบมันจะมีกลิ่นหน่อยๆกลิ่นของมะเขือพวง นะฮะวิถีชีวิตเกษตรก็ ทำไปเรื่อยเปื่อยครับ แต่ว่าพืช ที่ปลอดสารพิษเนี่ย ถ้าเรามีแหล่งจำหน่ายที่ ที่เป็นคู่ค้าที่เป็นประจำครับผม ก็เขาจะให้ราคาแพงอยู่ ครับแต่ทีเนี้ยผมเลือกที่จะ ไปจำหน่ายให้กับคนที่ขาย ในราคาถูก เพราะบางทีเนี่ยคืออย่างผมทำผลผลิตออกมาดีได้ได้ดีแล้วก็ปลอดสารพิษอย่างนี้แล้วก็เนี่ย เราก็ จะไม่ จะไม่ได้โกงราคาครับผมอันนี้บอกเลยว่าผมจะไม่ได้โกงราคา ผมจะขายให้กับคนที่ ทำ กับข้าวขายหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาขายไม่แพงนักครับผม มีบางเจ้าก็สั่งไว้อยู่ว่าถ้ามี ก็ให้เอามาให้หน่อย แต่ผมก็จะเลือกแม่ค้าครับผม อันนี้บอกเลยว่าผมจะเลือกแม่ค้า ครับอย่างป้าลำดวนที่ผมเอาไปส่งให้แกนี่ก็ก็แกขายกับข้าวราคาถูกผมก็ขายให้แก เพราะว่า มันอ่าเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันเพราะว่าแก ต้องการต้นทุนที่ต่ำเพื่อจะได้ ทำกับข้าวขายในราคาที่ต่ำได้ แต่ถ้าแกมีต้นทุนที่แพง แกก็จะต้องขายกับข้าวที่แพงไปด้วยซึ่งอันนั้นมันก็เป็นเป็นผลพวงไปถึง ผู้บริโภคครับผม ฉะนั้นเราก็ขายถูก แล้วก็ไปขายให้คนที่ขายถูก ก็เลย <laughs> คนกินกับข้าวก็เลยจะได้ จะได้ซื้อกับข้าวในราคาถูกเนี่ยฮะก็ดกดีครับผมต้นหนึ่งก็ถึงจะต้นเล็กแต่ก็มีห้าหกลูกอยู่ ครับเป็นมะเขือม่วงเป็นมะเขือ อ่าจิ้มน้ำพริกนะฮะตอนนี้เป็นมะเขือจิ้มน้ำพริกกรอบมากครับผม ยิ่งถ้าอ่า ไป ล้างน้ำแข็งแล้วก็ ล้างด้วยน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็มาจิ้มกับน้ำพริกโอ้โหจะกรอบมากครับ มะเขือม่วงตัวนี้ครับผม เดินเก็บหญ้าไปสักหน่อยช่วยช่วย อันนี้ก็มีอ้อยด้วยครับเนี่ย ต้นเล็กๆ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามนะครับผมสำหรับช่องของเราเกษตรทำเรื่อยเปื่อยครับผม ก็มี นานาสาระบ้างไม่มีสาระบ้างครับผมก็ดูเพื่อความบันเทิงบ้างครับผมวันนี้ก็เป็นผักปลอดสารพิษอันนี้เป็นสวนของผมเองทำเองกินเองขายเองครับผม บางทีก็แจกฟรีด้วย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผมที่รับชม ครับโอกาสหน้าก็จะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ